พวกเจ้าทั้งสองฟังให้ดีศัตรูของเราอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ความแข็งแกร่งปัจจุบันยังไม่ทราบพวกเขาได้พบเราแล้วต่อไปผู้ที่ข้องเกี่ยวกับเราเกรงว่าทั้งหมดจะเผชิญกับการไล่ล่าของพวกแข็งแกร่งจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ยังไม่รู้จบ อะไรนะ เราจะส่งพวกเจ้าไปยังภาพภูผาทาลาเมคาคามก่อนฝึกฝนอยู่ที่นั่นจะได้รับผลสองเท่าด้วยความพยายามครึ่งเดียว นอกจากนี้ยังสามารถปกป้องพวกเจ้าได้ด้วย แดนสหัสลังเสีย ท่านอาจารย์จากไปเป็นเดือนแล้วเหตุใดยังไม่กลับมาอีกนะสำนักสลานลมเจ้าสำนักไม่ต้องกังวลไปด้วยพลังเวทของท่านอาจารย์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ผู้ใด ในช่วงที่ข้าไม่ได้อยู่ที่นี่ฝีมือคืบหน้าขึ้นหรือเปล่า คารวะท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์พวกเราปฏิบัติตามคำสั่งท่านย้ายสำนักไปที่เมืองลุยเสียตอนนี้สำนักเรามีชื่อเสียงลือลั่นแล้วแดนสหัสลังเสียเป็นดินแดนสมบัติที่หายากโดยแท้จริงความแข็งแกร่งของพวกเราล้วนปรับปรุงเป็นอย่างมาก แดนสหัสลังเสียไม่เข้าตาเราอีกต่อไปแล้วเราจะพาพวกเจ้าไปยังสถานที่ที่ดีกว่า ข้างในพระภูผาทาราเมคาคาม เจ้าสำนักนี้นี่คือ พี่เจียนเหยียนข้าคิดถึงท่านยิ่งนักเสี่ยวเหมิง นั้นอีหาน แถมยังแม่นางจือเยียนทำไมพวกเจ้าถึงอยู่ที่นี่เป็นพี่สายที่พาพวกเราเข้ามาเขาบอกว่าที่นี่มีพลังวิญญาณหนาแน่นดีกว่าสถานที่ใดในทวีปเมคาคามไม่เพียงแต่สำนักสลานล้มยังรวมถึงตระกูลโกและตระกูลเสที่ย้ายมาที่นี่ด้วย ที่นี่คือมิติพิเศษทุกอย่างภายในล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของเราพวกเจ้าเพียงฝึกฝนที่นี่ด้วยความสบายใจก็พอ โกเสวียนเฉินปล่อยพวกเราเถอะ ปล่อยพวกเจ้าเราจะได้ประโยชน์อะไรข้าสามารถบอกเจ้าถึงปากทางเดินต่อไปได้ จะอยู่ที่ภูเขาเพิงไหลสันเขาสาปนฟ้าขอเจ้าไว้ชีวิตพวกเราเถอะ ภูเขาเพิงไหลสันเขาสาปนฟ้างั้นเหรอ ภูเขาเพิงไหลสันเขาสาปนฟ้า กูเสวียนเฉินเจ้าผิดคำพูดนี่ ทำตัวดีๆหน่อย ท่านอาจารย์วางใจเถิดพวกเราจะจับตาดูพวกเขาอย่างเข้มงวดไม่ให้พวกเขารบกวนท่านอีก กูเสวียนเฉินเจ้าสัญญาว่าจะปล่อยข้าไม่ใช่เหรอข้าได้บอกจุดเคลื่อนย้ายของแสงศักดิ์สิทธิ์แก่เจ้าแล้วเหตุใดเจ้าถึง เราสัญญากับเจ้าตั้งแต่เมื่อไร เจ้านะหุบปากไปเสียเถอะ ท่านอาจารย์ที่นี่ฝากไว้ให้เหล่าศิษย์เธอเอิม แม้ว่าข้าจะยังไม่เคยเห็นแสงศักดิ์สิทธิ์แต่ก็สัมผัสได้ว่าพลังวิญญาณที่นี่ทวีคูณขึ้น ดูเหมือนจะรั่วไหลออกมาก่อนจะเปิดเส้นทางดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พลังวิญญาณทวีคูณเมฆมงคลท่วมท้นหากสามารถไปฝึกฝนได้จากสามารถทะลวงผ่านเป็นแน่ไปไปดูกัน คุณชายท่านนี้ขอถามว่าท่านก็อยากจะไปชมเมฆมงคลด้วยกระมังสันเขาซาปนฟ้าเป็นหนึ่งในเก้าสถานที่อันตรายในภูเขาเพลิงไหลเปี่ยมด้วยภัยอันตรายไม่สู้พวกเราร่วมทางกันเป็นเช่นไร ไม่จำเป็นเฮ้รอเดี๋ยวไม่คิดพิจารณาเลยเหรอ เฮ้อถูกปฏิเสธอีกแล้ว ข้าต้องไปรวมคนจากที่ไหนถึงจะสำแดงวิชาเจ็ดเทพประสานได้กันเนี่ย วิชาเจ็ดเทพประสานงั้นเหรอ หาได้แล้วในที่สุดก็หาคนที่เต็มใจเข้าร่วมกับเราแล้วไปหาคนที่เจ้าหามา เหมือนจะแค่ระดับยินหยางช่วงต้นเองนะพวกเจ้าก็ออกไปหาตั้งนานแต่ไม่พบใครสักคนเลยไม่ใช่เหรอมีผู้ทรงพลังใดบ้างที่เต็มใจไปกับพวกเรากันในหมู่พวกเราสูงสุดก็แค่ระดับปราชญ์เองถึงอย่างไรพวกเราก็แค่มาเปิดโลกตราบใดที่เขาคุ้นเคยกับค่ายกลเวทของพวกเราช่วยเหลือในการเคลื่อนลมปานก็ไม่มีอันตรายอะไรแล้วเอาเถอะ แต่พวกเราต้องการให้เจ้าสาบานค่ายกลเวทที่จะแสดงให้เจ้าเห็นหลังจากนี้ภายหลังจะต้องไม่ไปสอนใครเข้าใจหรือไม่ นี่ก็คือสัจจำนงของวิชาเจ็ดเทพสารมีอะไรไม่เข้าใจก็ถามข้าได้ ถูกต้องตามคาดนี่คือค่ายกลเวทที่ข้าให้รางวัลแก่เจ้าเด็กบ้าที่เพิ่งกราบอาจารย์ เข้าใจแล้วฮะ ไม่รู้ว่าหลายร้อยปีนี้เจ้าเด็กบ้านี้ไปอยู่ที่ไหนห่านปินเน่เป็นลูกหลานเขาเป็นแน่ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าศัตรูในแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นใครการไม่คิดถึงมันจะดีกว่าผ้าภูผาทาและเมคาคามไม่สามารถจุคนได้อีกแล้ว ขอบเขตเจ้าไม่สูงเมื่อถึงเวลาอย่าได้หัวแข็งฝืนตนเองเพียงแค่ยึดมั่นในตำแหน่งของเจ้าก็พอหากทนไม่ไหวก็บอกพวกเราแต่เนิ่นๆเพื่อไม่ให้ได้รับบาดเจ็บเข้าใจไหมไปหาไปหาวิชานี้มาจากที่ไหนแถมไม่เข้าใจค่ายกลเวทนี้เลยเหรอ ศิษย์พิหารรีบเข้าขบวนเถอะเขินซักซ้าอีกจะไม่ทันกันรอข้าด้วย เจ้าเด็กนี้เรียนรู้วิชาลับที่สืบทอดในตระกูลข้าด้วยการมองเพียงครั้งเดียวจริงๆเหรอ หยุด มีอะไรเหรอพวกเจ้ารู้สึกหรือเปล่าข้างหน้ามีกลิ่นอายที่ทรงพลังอย่างมาก ความรู้สึกนี้นี่คือมีคนหลายร้อยทะลวงผ่านพร้อมกันงั้นเหรอ ผลดังกล่าวสามารถได้รับจากระยะไกลหากเป็นที่ที่เมฆมงคลอยู่นั้นไม่ใช่สามารถทลายความว่างเปล่าสู่สวรรค์ได้โดยตรงเหรอ แต่ถ้าประทับกับผู้ฝึกยุทธเหล่านี้เกรงว่าจะรอดยากเอาอย่างไรเด้พวกเรายังจะไปไหม มาก็มากันแล้วเดี๋ยวตำแหน่งข้า เจ้าเด็กนี้ตัดสินใจเอาเองเลยเมื่อการเดินทางสิ้นสุดจากต้องสอนบทเรียนให้มันสักที หนึ่งชั่วทูบต่อมา เจ้าหมอนี้เป็นใครกันแน่เดินทางมาไกลขนาดนี้ เหตุใดไม่เป็นไรเลยพวกเจ้าไม่กี่คนถึงกลับมาที่นี่ได้มีความสามารถอยู่บ้างจริงๆข้าผู้แซ่เสียเชิญชมคนหนุ่มสาวที่มีอนาคตเป็นที่สุดผู้นำพันธมิตรฟ้าเด่นเชียสารเอ คารวะผู้อาวุโสพันธมิตรฟ้าดินทุกท่าน พันธมิตรฟ้าเด่น พันธมิตรฟ้าเด่นเป็นขุมกำลังชั้นหนึ่งที่เพิ่งพังอาจขึ้นในช่วงร้อยปีที่ผ่านมามันได้กลายเป็นหนึ่งในสามนิกายใหญ่ในภูเขาเพิงไหล การพบผ่านคือโชคชะตาพวกเจ้าก็ติดตามพวกเราเสียเถอะพวกเราคุ้นเคยกับภูมิประเทศสันเขาซาปนฟ้าอีกทั้งยังป้องกันพวกเจ้าจากภัยอันตรายการสิ้นชีพโดยเปล่าประโยชน์ได้อีกด้วย ในเมื่อเป็นเช่นนี้เช่นนั้นก็ขอบคุณท่านผู้นำพันธมิตรมีพันธมิตรฟ้าเด่นเป็นพันธมิตรลดอันตรายระหว่างทางได้เยอะเลย หยุด นี่มันศพ คนมากมายตายในป่าทึบเช่นนี้ได้อย่างไรกัน วิธีการลงมือประนีบสังหารในทีเดียวผู้ตายไม่มีเวลาตอบสนองด้วยซ้ำ ดูเหมือนผู้สังหารอย่างน้อยควรจะเป็นผู้แข็งแกร่งที่เหนือกว่าระดับป่าช่วงไป